สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปส่องข้อมูลตัวละครใหม่ครับ ที่กำลังจะ Update เข้าเกมเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนเซิร์ฟของเราเนี่ยก็จะมาในอาทิตย์หน้านะ บอกเลยว่าตามโผครับเพื่อนๆ ไม่มีหลุดโผนะ เกม เจ็ดบาปเนี่ยข้อมูลไหนหลุดออกมามันก็คือเป๊ะๆเลยครับ เพราะว่าตัวละครที่มารอบนี้เนี่ยก็คือน้องเมเกอร์ด้าสีแดงนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปดูน้องเมกาด้านะครับ ผมขอเตือนเพื่อนๆนิดนึงครับ นี่เลยเพื่อนๆ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย อาจจะไม่ได้สังเกตนะ แล้วตอนนี้เนี่ยมันใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ กับกิจกรรมบริจาคให้หมู่บ้าน เพื่อรับสร้อยคอทั้ง สาม ระดับนะครับ ระยะเวลาเนี่ยมันเหลือแค่ หนึ่ง วันกว่าๆเท่านั้นนะครับ ก็รอบนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมาค่อนข้างแปลกครับ มันไม่ได้ลงล็อกกับ Update ปิดเซิร์ฟอะไรพวกนี้นะ กิจกรรมบริจาคหมู่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่าลืมไปทำกันด้วยนะเพื่อนๆสร้อยคอ เอส เอส อาร์ ฟรีนะครับ หก เส้นเลยนะ ก็ในเกมจบไปนะครับ เราก็มาดูข้อมูลตัวละครใหม่เลย นี่ครับ น้องเมกาด้าสีแดงนะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยมาเป็นแบบตู้ Step Up ด้วยครับ เปิดครบการันตีเนี่ยจะใช้เพชรเพียงแค่ สองร้อยสี่สิบสอง เม็ดนะครับ ก็สำหรับตัวละครตัวนี้นะ จากที่ผมส่องดูนะครับ ต้องบอกว่ามาค่อนข้างแปลกครับ เพราะวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องเมกาด้านะครับ เจตจำนงแห่งวอลคิรี่ ความสามารถเนี่ยมันสามารถใช้ได้แค่สงครามสัตว์อสูรเฮลเวกอย่างเดียวนะครับ จะถอนเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดบนพวกพ้องหนึ่งอัน และมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม stat ทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า turn จำนวน หนึ่ง อัน สูงสุด ห้า อันได้นะครับ ก็สำหรับวัตถุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพื่อนๆ เอาจริงอันนี้ผมค่อนข้างงงนิดนึงนะ คือเขาบอกว่าเมื่อใช้ skill ฟื้นฟูใช่ป่ะ ไอเมกาด้าตัวเก่าอะครับ มันมี skill ฟื้นฟูอยู่นะ เป็นสีเขียวแบบนี้ครับ แต่ตัวใหม่ที่จะมาเนี่ยเพื่อนๆ มันไม่มีไง <laughs> มันเป็น skill buff แทนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องอ่ะมันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ โอเคก็มาเดี๋ยวเรามาดูเอกลักษณ์ของน้องกันดีกว่านะครับ ความสามารถของเอกลักษณ์นะครับจะใช้งานได้เฉพาะต่อสู้กับสงครามสัตว์อสูรนะครับ อันนี้ก็ไม่แปลกใจเป็นจุดเด่นของน้องเมกาด้าอยู่แล้วนะครับ เมื่อตัวเองใช้ skill จะสามารถเพิ่มค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับพลังชีวิตให้กับพวกพ้องได้ หกเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มเกจไม้ตายนะครับให้ หนึ่ง เกจด้วยนะโอเค อันนี้ก็ถือว่าดีนะ นอกจากนี้นะครับ เมื่อตัวเองใช้ skill แล้วล้าง debuff ได้นะครับ จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวละครที่ล้าง debuff ให้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดได้นะครับ ต่อมา skill แรกครับ โจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ แล้วก็ลดเกจไม้ตายได้สามเกจนะครับ อันนี้น่าจะเหมือนกับท่า merlin เลยนะ ที่ขั้นหนึ่งเนี่ยก็จะลดหนึ่งเกจนะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายจะลดสามเกจนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าขั้นสองเนี่ยจะลดสองเกจหรือเปล่านะ แล้วก็ต่อมา skill ที่สามนะครับ จะสามารถมอบเอฟเฟกต์แข็งกร้าวนะครับ ใช่แข็งกร้าวปะ คือท่านี้เนี่ยมันจะเหมือนกับท่าของเอ่อ Elizabeth เลยเพื่อนๆ อ่ะของเอลเต้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ skill เดียวกันเลย มอบเอฟเฟกต์แข็งกร้าวให้ผู้พ้องหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ถ้าติดถ้ามี debuff ติดอยู่ที่ตัวนะครับ จะสามารถถอน debuff ออก พร้อมกับมอบเอฟเฟกต์แข็งกร้าวเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งอันด้วยนะ ซึ่งความสามารถของแข็งกร้าวนะครับ ก็คือจะสามารถเพิ่มอัตราทนทาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาทั้งหมดสาม turn ด้วยกันนะ แล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตายครับ จะสามารถโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ พร้อมกับเอฟเฟกต์กระหน่ำที่จะเพิ่ม damage นะครับ ตามอัตราทนทานของศัตรูได้นะ ก็สำหรับเมกาด้าตัวนี้นะครับ เอาจริงผมว่าเขาอาจจะทำมาเพื่อไว้ลงสัตว์อสูรนิดฮอกหรือเปล่า ให้กับทีม comp เผ่าไม่ระบุนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะถ้าดูจากความสามารถเนี่ย มันมีทั้งเพิ่มอัตราต้านทานนะครับ แล้วก็เพิ่มเกี่ยวกับ เอช พี สูงสุดด้วยนะครับ อีกทั้งยังสามารถลดเกจไม้ตายบอสได้ด้วยนะ คือเรียกได้ว่ามันรวมทุกอย่างนะครับ ที่แบบต้องใช้สำหรับนินทอกเลยอะสำหรับเมกาด้าตัวนี้นะ แต่สำหรับใครที่มีทีมอยู่แล้วเนี่ย เอาจริงเมกาด้าตัวนี้อาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้นะ ส่วนใครที่ไม่คิดอะไรมากนะครับ แล้วก็อยากจะได้ค่าพลังเพิ่ม ไอ ดี เนี่ย ผมคิดว่าเปิดหาไว้ก็ดีนะ เพราะว่าหนึ่งการันตีเนี่ยมันแค่ สองร้อยสี่สิบสอง เม็ดเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับ line up ของตู้นะครับ จะเป็นตามนี้เลยเพื่อนๆ มีน้องเมกาด้านะครับ ทั้งสองร่างเลย ใหม่กับเก่านะครับ ซีเกิร์ด ยอมุนการ ยักษ์สกาดินะครับ ซีรีส์แร็กนาร็อกเนี่ยก็จะมีเท่านี้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีแชมเปี้ยน melio ดัสนะครับ ผู้ช่วยเกราด ฮาวเซอร์ เจริโก้ แล้วก็ อาร์เธอร์เอ็กคาลิเบอร์อยู่ด้วยนะ ส่วนรายละเอียด step up เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับ step ที่สอง ใช้เพชรหนึ่งเม็ดในการสุ่ม step ที่ห้า ได้การันตี เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับจากตู้ แล้วก็ step ที่เจ็ด ใช้เพชรหนึ่งเม็ดในการสุ่ม และสุดท้ายนะครับ step ที่สิบ ได้น้องเมกาด้าหนึ่งตัวนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีแต้ม mileage เป็นของแถมให้ด้วยนะครับสำหรับตู้นี้นะ ก็สำหรับเมกาด้าตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตู้ขั้นแหละเพื่อนๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าอาทิตย์หน้าครับ มีโอกาสที่จะมีตัวละครมาเบิลนะครับสองอาทิตย์ติด เพราะอะไรนะครับ เพราะผมเนี่ยไปย้อนดูไทม์ไลน์มาเพื่อนๆ ถ้าเราลองมาไล่ดูไทม์ไลน์ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ณ festival ตอนนี้เนี่ยมันคือ festival มาเอลใช่ไหมเพื่อนๆ มันก็จะมาช่วงนี้ครับ ตรงกับช่วงราชินี ดี เอ็น เอ นะครับที่ Update เข้าเกมนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับวันที่สิบ ผ่านไปสองสัปดาห์ ตัวละครใหม่ที่เข้ามาก็จะเป็นน้อง Elaine ใช่ไหมครับ แล้วก็ผ่านไปอีกสองสัปดาห์ ก็จะเป็นบันแล็กนาล็อกนะครับ ซึ่งบันแล็กนาล็อกเนี่ยมันเป็นตู้ step up โดยเพื่อนๆ ก็นี่ครับ ไม่ต้องดูจากไหนนะ ดูจากช่องของผมนี่แหละ เปิด Gacha บันแล็กนาล็อกสิบสอง step นะครับ ulti บันจะหกทับหกหรือเปล่านะครับสำหรับช่วงเวลาที่บันแล็กนาล็อก step up เข้ามาเนี่ย ก็คือช่วงเดียวกับน้องเมกาด้าเลยใช่ป่ะครับ แล้วก็ เรามาดูต่อมาเพื่อนๆวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับมีนาครับตัวละครใหม่นะครับจากแร็กนาร็อกเนี่ยเข้ามาอีกตัวเพื่อนๆนั่นก็คือยอมุนการครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับสู่สภาวะปกตินะครับผ่านไปอีกสองสัปดาห์ทามิเอลแดงนะครับร่างใหม่เข้ามานะแล้วก็ต่อมาครับอีกสองสัปดาห์ตู้ collabo ริมูรุ rerun ครับก็ถ้าดูจากไทม์ไลน์ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสสูงมากที่ทีมงานนะครับเขาน่าจะเรียง step แบบนี้นะดังนั้นมันก็ยิ่งตอกย้ำไปอีกนะครับว่าตอนนี้เนี่ย collabo นะครับมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับใครที่อยากจะดองเพชรเก็บไว้ collabo นะครับก็ลองเช็คเพชรตัวเองดีๆนะว่ามีพอที่จะเปิดสำหรับน้องเมกาด้าตัวใหม่นี้หรือเปล่านะครับแต่เอาจริงๆถ้าใครที่ไม่เดือดร้อนเพชรมากนะครับผมแนะนำให้เปิดทิ้งไว้นะสำหรับน้องเมกาด้านะครับเพราะไม่แน่อนาคตเนี่ยมันอาจจะเป็น key นะครับที่ไว้ใช้ลงนิทอกสำหรับทีมเผ่าไม่ระบุที่อาจจะดีพอๆกับทีมเผ่านางฟ้าหรือว่าดีกว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับซึ่งมันใช้เพชรแค่สองร้อยสี่สิบสองไงเพื่อนๆได้การันตีแล้วด้วยนะครับสำหรับตู้นี้นะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้กันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับแล้วก็มีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับตู้ collabo นะครับจะเข้ามาช่วงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと、悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻。